วันนี้อีคุณแม่ต้องขอบันทึกไว้ในไดอารี่เลยนะคะ
หยวนเป่านั่งรอนะนั่งรอ
วันนี้สามตัวพร้อมใจไม่พากันดื้อค่ะ
รอก่อน ยังยังยังไม่กิน ยังไม่กินนะ
ซึ่ง number one เฮียหยวนเป่าไม่เคยดื้ออยู่แล้วครับ
อืมเป่ารอรอ รอนะครับรอ โอเคหยวนเป่ากินได้ครับกินได้ อ่ะกินได้ครับ เก่งมากประสบความสำเร็จน้ำตาแม่จะไหล ภาพตัดมาที่ อ้วนกู ยังคงยังต้องจับอยู่ นั่งอยู่นะคะนั่งอยู่นะคะ
ฟังนั่งค่ะ
นั่งค่ะนั่งรอรอรอคุณแม่รอคุณแม่ลูกฟังนั่งรอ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 อย่าจู่โจมอย่าจู่โจมอย่าจู่โจมใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
นั่งค่ะ ยังยัง รอก่อน รอก่อน ใจเย็น
นั่ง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 รอนั่งรอป้าอย่าจับอกไว้ปล่อยปล่อยปล่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวมากันเอง เก่งมากลูกฟังเก่งมากฟังเก่งมาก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 รอเก่งมากโอเคลูกฟังกินได้ค่ะ
เอาอย่า
เก่งมากค่ะเก่งมากค่ะ
รู้เรื่อง
ไปไปไปน้องก่อนไปน้องแม่ดูน้อง นั่งรอก่อนนั่งรอนะผิงอันนั่งรอผิงอันนั่งรอผิงอันนั่งรอก่อนนั่งนะผิงอันนั่งรอค่ะ
กดตัวลง
นั่งรอค่ะนั่งรอก่อนนะคะผิงอันนั่งรอก่อนนะคะ นั่งรอก่อนนะคะ ยังเป็นเด็กอยู่คนนี้เด็กกว่า เดี๋ยวค่ะผิงอันนั่งรอค่ะนั่งรอก่อนค่ะ นั่ง รอรอค่ะรอคุณแม่ให้รอค่ะรอแป๊บหนึ่งค่ะรอแป๊บหนึ่ง รอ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 แม่บอกให้รอรอ รอรอรอค่ะ รอค่ะรอรอก่อนรอก่อน รอ เดี๋ยวปล่อยน้องก่อน โอเคผิงอันกินได้ค่ะผิงอันกินได้ค่ะ เก่งค่ะลูก